ใครกำลังกระวนกระวายใจเกี่ยวกับคุณ หลงรักตัวเอง เขามั่นใจในตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าคุณ รักตัวเอง เข้าใจตัวเอง ไม่แคร์ใคร เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจ รักแต่ตัวเอง รู้แต่ไม่พูด แล้วตัวคุณเองก็นิ่ง รู้แต่คุณไม่พูด คุณหันกลับมารักตัวคุณเอง ทำให้คุณดูดีขึ้น นิ่งสงบแล้วคุณมีสติ รักไม่ได้ ตอนนี้สถานการณ์เขารักคุณไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ สถานการณ์ที่ตอบรับไม่ได้ แม้เขามีใจปรารถนา แล้วทำให้เขากระวนกระวายใจ เศร้า เหงา การดำดิ่งลึกไปกับความทุกข์ลำพังเดียวดายนะ เขา เขาเศร้าเสียใจ ทำอะไรไม่ได้ แตกต่างที่เติมเต็ม คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่คุณเติมเต็มเขา ความแตกต่างอยู่ใกล้คุณเขามีความสุขไกลกันห่างกัน